ถวายบายศรีร้อยมาลัยรวมน้ำใจถวายหลวงพ่อทบนะคะ ในปีนี้นะคะปี 2558 นะคะก็
68 ครับ ก็เป็นงานประจำปีของพวกเราชาวชนแดนนะครับ ซึ่งจัด จริงๆแล้วยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ เพราะว่าแต่
งานมะขามหวานงานจังหวัดงานที่พวกเรา จะพูดคุยกันในวาระอื่นๆหรือดู Presentation เนี่ยครับผม
อำเภอชนแดนของเรานั้นอันนี้อาตมาก็ขอเจริญ จริงๆแล้วการจัดงานไหว้หลวงปู่เรียกว่างานประจำปี อะไรมะขามหวานใช่ไหม แต่ก็ เพิ่งรู้ว่าเขามีงานจัดให้หลวงปู่ทุกปี ก็ไม่ได้เคยออกมาดูแล้ว บางคนบอกว่าของแท้ของปลอมจริงๆแล้วแหมมันอยู่ที่จิตของเรา ของดีหรือไม่ดีเนี่ยถ้าจิตเราน้อมถึงหลวงปู่เนี่ย อะไรก็ดีสมัยก่อนคนโบราณ เขาว่าวัตถุไม่ต้องแค่ ชายผ้าถุงแม่เรา ฉีกไปไอ้สงคราม แค่นี้ก็ยังปกปักรักซึ่งกันและกัน อาตมาเขาฝากว่า เราทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ทุกคนท่านเมตตาไม่ว่าลูกว่าหลานญาติวงศาคณาญาติทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ว่าได้ที่นำรูปของหลวงปู่ไปบูชา สมมติว่าบางพระที่มีฝึกจิตให้ได้สมณญาณถ้าไม่ได้นี่อยู่ยากนิยมได้ช่วยหลวงปู่มาทุกปีคณะกรรมการที่อาตมารู้
องค์ที่สักการะหลวงปู่นะคะ ค่ะเข้าสู่พิธีเปิดในช่วงภาคค่ำนะคะจะเป็นการรำถวายแล้วก็ท่านนาวินสังฆมาศนะคะท่านนายอำเภอชนแดนนะคะได้กล่าวรายงานปีที่แล้วนะคะก็นางรำรวมกันทั้งหมดก็567คนนะคะและทั้งโรงเรียนสถาบันการศึกษาแล้วก็จากโรงเรียนเสรีศึกษานะคะก็ แล้วก็เข้าสู่ ที่จะเห็นท่านจะเห็นว่า567นี่คือปีพ.ศ.ที่ผ่านมานะคะนางรำของเรา แต่ละชุมชนหรือแต่ละว่า ชมรมจะเป็นของปี 2566 และ 2567 นะคะจะเป็นการประมวลภาพให้ทุกท่าน ก็จะเห็นว่าเป็นภาพที่สวยงามนะคะก็เป็นการ ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะการแต่งไทยข้อมูลนี้จะเป็นของปี 2567 นะคะก็ได้สำเนาให้กับทุกท่านนะคะในเรื่องข้อมูลต่างๆก็
ขอบคุณหัวหน้ากระรอกครับก็ ฉายภาพให้เราเห็นคร่าวๆ
ว่าจะรับเป็นเจ้าภาพอีกไหม ก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงนะครับ
ก็คงจะต้องอาศัยกำลังหลักของ ท่าน นายก เทศมนตรีเทศบาลชนแดนเนี่ยนะครับโดยท่านปลัดสุวิเชษฐ์เนี่ย ในกิจกรรมตอนเช้านะครับในกิจกรรมตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ ก็จะต้องอาศัย คราวนี้ ต้องขอบคุณเพราะยังไงต้องใช้แล้วขออนุญาตไปตามกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมเรามีกิจกรรม3วัน วันแรกเนี่ยนะครับตอนเช้าเราทราบและมีพิธีบวงสรวง ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายตามรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทาง